ร้อยห้าสิบเจ็ดกับร้อยหกสิบเจ็ดต่างกันอยู่สิบเซนติเมตรครับ จุ่มเหลียโอ้ยแม่
อ้าวลื่น
<laughs> เสียหลักไปครับ
ซาบานี่เป็นประเภทเครื่องร้อนช้านะครับเพราะฉะนั้นมีอะไรก็ต้องรีบอัดรีบใส่ก่อนเลยครับจุมเหลียด
จุ่มเหลียดในประเภทเชิงชกสวยงามนะครับดูออกแข้งเนี่ยครับ ป้ายหน้า ป้ายหน้าโอ้ยังตีไม่ได้ครับ ซาบะโอ้จิ้มขวาสวยครับจุ่มเหลียดหวดขวาคืน โอ้มีงัดศอกเลยครับซาบา
ไม่ธรรมดานะครับซาบาเชกุยครับ อืมแข้งขวาดีครับจุมเหลียดครับเป็นฝ่ายเดินเข้าหาครับ แม้แต่โดนของซาบาไปเยอะๆนี่ระวังจะช้ำนะครับมาเรื่อยๆเลยครับ
ประเภทสายพลิ้วครับจุมเหลียด นี่ครับทีบ โอ้เตะสักขวามาขวาคือซ้ายมาขวาคืนนะตามด้วยหมัดดีครับโอ้ทำดีครับจุมเหลียดชุดนี้
โอ้ถ้าอัดซาบาไม่สะเทือนแล้วก็อะไรจะเกิดขึ้นครับ ถีบขวายันไว้ครับซาบา อือหือเบิร์นแข้งขวาดีครับจุ่มเหลียดมาเลยครับสามแข้ง
โอ้ยหมัดขวานี่คร่อมไปครับซาบา โอ้ยถีบเข้าหน้าเลยครับซาบา
อือหือ
แหมคู่นี้นี่เป็นสงครามแข้งครับอ่ะดูใครจะแม่นยำกว่ากันครับโอ้ยถีบหน้าอีกแล้ว
โอ้แล้วแข้งแกนี่ออก ผิวพลายจริงๆครับซาบาเชกุยครับออกได้ทุกทิศทุกมุมครับ ถีบหน้าครับฮุกขวา
โอ้ย
อ่าแข้งซ้ายดีครับจุมเหลียด
แข้งซ้ายหน้านี่ก็ถือว่าใช้ได้อยู่ครับจุมเหลียดครับ หวดขวาเบิ้ลอีกแล้วครับ โอ้โอ้ยโดนอัปคัตจากซาบา โอ้ต้องระวังหมัดนะครับจุมเหลียดอ้าวยังไงครับ โอ้โดนหมัดเข้าไปสองสามหมัดมีอาการครับจุมเหลียด
โอ้กันขวาไม่ได้นี่อันตรายครับจุมเหลียดครับขวานี่ทั้งแข้งทั้งหมัดเลยครับเอาวงในครับตี แลกกันทีต่อทีนี่เห็นชัดครับอาวุธของซาบานี่หนักหน่วงกว่า
โอ้ยขนาดถีบซาบาจุมเหลียดยังกระเด็นเองเลยครับ ไปหน้าโอ้จะปักศอกไม่ถึง
โอ้เริ่มแรงมาแล้วครับซาบาเชกุยครับปกตินี่จุดติดยกสองนะครับอันนี้ยกแรกปลายๆนี่เริ่มจะมาแล้วครับ
โอ้จุมเหลียดต้องพลิ้วให้ได้ฮะให้ตลอดครับโอ้ยโดนหมัดอีก โอ้โดนหมัดสวนคืนเหมือนกันครับจุมเหลียด
โอ้อัปคัตซ้ายแล้วก็ขวาตรงนี้อันตรายครับซาบาประกบวงในมาล็อก
ต้องพลิ้วหน่อยครับ อ่ะหัวแข้งดีครับ โอ้ซาบาเดินเต็มสูบแล้วล่ะครับ
โอ้โหเดินบทแบบนี้ไม่กลัวแล้วเอาปักศอกมาครับจุมเลียด
อ่ามีอาวุธสู้อยู่ครับจุมเลียด วงในโอ้โหดูกอดแล้วก็ขย่มเอาไว้ด้วยครับจุมเลียด
ถีบขวาครับนำไปครับตามด้วยแข้งซ้าย โอ้ยิ่งต่อยยิ่งพองครับซาบาเชือกกุย
โอ้โห
ตัวยังกระตึกครับหมัดขวามาอีกแล้วเสียบเข่า
โอ้ สิบเซนติเมตรนี่เห็นความแตกต่างชัดเจนเลยครับ
แล้ววงในนี้เริ่มจะแข็งแรงขึ้นเรื่อยๆนะครับซาบาครับ แล้วก็อาวุธนำแบบนี้ครับแข้งขวาไปก่อนแข้งขวาหมัดขวา
โอ้สีหน้าจะ มีความกังวลครับจุมเลียด โอ
โอ้โห้
ย
ถีบหน้าครับทั้งเตะทั้งถีบต่อยขวา
โอ้ยังดียังมีศอกมาครับจุมเลียดอ่ะเอาศอกมาสู้แล้วครับ
โอ้โหนี่ครับที่เขาบอกว่ารถกระบะบวกกับสิบล้อนะครับของแท้ครับ
โอ้โห แหมแล้วกระบะไม่ค่อยพลิ้วซะด้วยสิครับ
กระบะนครศรีครับสิบล้อจากฝรั่งเศส
อ้าวหมัดแข้งอ่ะ โอ้โต้นานๆโต้ดีครับจุมเลียดครับ
โอ้กลัวแล้วต่อยไปนี่จะยุบไปเองนะครับจุมเลียดโดนหมัดขวาอีกแล้วแต่โดนแข้งขวา ถีบขวา อ่ะต้องแข็งใจมาครับเอาได้ครับ
อ่ะ อ่าดีครับ แหมจังหวะแข้งแล้วตามด้วยหมัดสวยครับจุมเลียด โอ้มวยนี่อย่างว่าครับพอชั่งน้ำหนักเท่ากันมันก็ต้องต่อยกันได้ครับ ไม่ได้วัดจากส่วนสูงครับ
แข้งนี้เริ่มจะยกไม่ขึ้นเลยครับจุมเลียดครับ
อ้าว แหม ระวัง หมัดโดนศอกอีกครับ จุมเลียด นี่ครับศอกมาอีกโอ้ยมีเข่าอีก
โอ้โดนลำตัวเยอะๆนี่มีผลเลยครับจุมเลียดครับ
โอ้ถอนหายใจเลยครับจุมเลียด
ขยับมาถีบไว้
แข้งซ้ายอ่ะ หมัดหนึ่งสองอิสบาโอ้โห
โดนก่อนแล้วถึงจะตามไปล็อกนะครับล็อกแล้วก็ตีไม่ได้ครับจุมเลียด อ่ะเดินต่อครับซาบาเชกุยครับแข้งขวามาจุมเลียดโต้เหมือนกันครับแม่แต่ว่าเตะต่ำเหลือเกิน
ก็อืมพยายามจะเตะล่างนะครับเพื่อให้ซาบานี่ โอ้แต่ซาบานี่แกไม่สนเลยครับ
โอ้โหมีสลับขาเตะซะด้วยนะครับ
เดินมาอย่างกับหุ่นยนต์นะครับ โอ้ยหมัดขวา อ่ะจุมเลียดป้ายโอ้โหโดนศอกอีก มีแข้งต้อนรับครับโอ้ทีบทำลายจังหวะครับจุมเลียด
แข้งซ้ายตีนะครับจุมเลียด
อ๋อ
เนี่ยเตะแต่ว่าไม่สะเทือนครับ
ขนาดแกเตะเบิ้ลสองแข้งนี่ซาบาก็ชะงักนิดเดียวครับ
ต้องหาวิธีฉาบฉวยแล้วครับจุมเหลียดครับต้องเอาให้ชัดเจน เนี่ยไม่ถึงครับเสียจังหวะอีกซาบาขยับเข้ามาครับไต่ซ้ายล่าง
เตะหลุด
อืม ก็เหมือนรวบรวมพลังอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับจุมเหลียดครับ ฮึดขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง อ่าแข้งขวามาโดนเกี่ยวอีกครับโดนหมัดอีกอือหือ
โอ้โหดูซาบาแกเดินต้อนสิครับ แม่พยายามจะต้อนให้เข้าสามเหลี่ยมครับ
เนี่ยพอเครื่องติดแล้วก็โอ้โห แกเดินลุยแหลกจริงๆครับซาบาเชกุย
โอ้จุมเหลียดหายใจทางปากซะแล้วครับ
ไต่ขวาสูงครับ ขยับมา
วงในโอ้ยมีสะบัดศอกครับจุมเหลียด
ป้ายหน้าป้าย
ป้าย โอ้ทำอะไรไม่ได้ครับกรรมการแยกซะก่อนนะครับ
ก็ยังเดินเข้าหาเหมือนเดิมครับซาบา
อ่ะ ยังกับปุ่ม automatic ครับซาบาครับแหมกดปุ๊บเดินเข้าหาปั๊บเลยครับ เตะหลุดแข้งขวาดีครับ โอ้แต่ซาบาแกไม่ได้มีทีเดียวครับ แข้งหลุดยังมีหมัดเสริมครับ
อาวุธออกทีละสองทีละสามนะครับซาบาเชกุยครับ ออกมาเล่นฝีมือเลยครับจุมเหลียดครับแข้งขวา ไต่ขวาไปครับเบิ้ลสองแข้ง รักษาระยะห่างไว้เอาเจอซ้ายของซาบาอีก โอ้เดินตัดเวทีน่ากลัวครับซาบาเชกุย
เลือกครับแข้งขวาแข้งซ้ายครับจุมเหลียด โอ้หลบหมัดดีครับ โอ้ซาบาชักวืดหลายทีครับ ต้องเน้นๆหน่อยแล้วครับซาบา
เนี่ยแข้งขวาหมัดขวาก็ยังมีมาเรื่อยๆ จุมเหลียดครับต้องวนออกนอกครับ เพราะว่าเข้ามุมอับทีไรนี่ก็โดนอาวุธของซาบา
แล้วก็เป็นสาวฝรั่งเศสครับชาบาเชกุยครับชนะและก็มีรอยยิ้มสักทีครับสาวนั่นนิ่งจากฝรั่งเศสครับชนะคะแนนไปครับ